นี่สังเกตนะครับเขาเอาอะไรบางอย่างมาทาตัวเป็นโคลนนะครับ
โอ้ โอ้โห
กรรมการครับเขาอยู่ตรงไหนครับเขาอยู่ตรงไหนกรรมการวงได้เลยครับพี่หอยก่อนนะ
ได้
อ่าพี่ครับพี่วงเลยครับ คิดว่าน้องอยู่ตรงไหน อ่านี่คือพี่หอยเลือกนะครับหัวสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยครับ
เอาแล้วนะคะ โอ้อันนี้ค่ะ
อ่า
หัวว่าตรงนี้นะ
ผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นก็เนี่ยผมก็ผมก็จะมองข้างๆครูเงาะนะผมเห็นตรงนี้
อ่า จุดเดียวกับครูเงาะนะ
จุดเดียวครับครูเงาะครับ
จุดเดียวกับครูเงาะน้องอยู่ตรงไหนครับ คนที่ถูกต้องมีสองท่านนะครับคือครูเงาะและต่อครับ
อุ้ยเนียนมาก เอาจริง
โจทย์นี้พลางโดยใช้พวกพวกหญ้าอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นหญ้าปกติธรรมดา
ต้นหญ้านะอ้าวต้นหญ้าต้องการครับกว้างหน่อยนะครับ
นี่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 
พี่หอยว่าตรงนี้นะครับครูเงาะครับ
เมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะเอาพุ่มนี้แล้วกัน โอเคค่ะ
ครูเงาะว่าพุ่มนี้นะครับ โตครับ
เชิญค่ะพี่โต
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเฉลยแล้วมาลุ้นพร้อมๆกันครับ
นี่ครับ
วงสีแดงนี่คือวงโตนะครับทีมงานครับเฉลยครับ ตามเลยเคลื่อนไหวครับ มีคนพลิ้วๆอยู่ขึ้นมาหนึ่งคนครับตอบถูกหนึ่งคนคือพี่หอยครับหนึ่งคะแน
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดอ่ะ
น ทีมงานครับขอโจทย์ยากสุดของเราครับ
ครับ
เอา
โอ
นี่ครับ
แล้ว
้ย
ภาพค่อนข้างกว้างครับโตเลือกครับ โตคิดว่าตรงไหนครับ ของโตสีแดงนะครับ
ครับผม
ตอบตรงนี้นะครับคุณโตตอบตรงนี้คุณง้อครับเชิญครับ
ครับผม
งั้นฉันเอากอนี้แล้วกัน
คุณง้ออยู่ตรงกลางถัดจากโตนะครับพี่หอยครับพี่คิดว่าอยู่ตรงไหนครับ ตอบแล้วนะครับสามจุดนี้ คำตอบก็คือ ไม่มีใครตอบถูกครับ ทีมงานครับกำหนดสัดส่วนให้เล็กลงครับตอนนี้ทีมงานกำหนดพื้นที่นะครับ ให้พื้นที่เล็กลงครับ
ถ้าอยู่บริเวณนี้ ก็ขอไปอยู่แถว
หัวตอบแล้วนะครับ โตกำลังเลือกอยู่นะครับ
นี่ครับ
โตมาทางมุมๆนะครับ
เป็นเงาคนเงาคน
แหม ประกบอย่างนี้เลยได้ไหม
อ๋อพี่หอย อยากอยู่ใกล้ครูนะ
มันเกินไปมันเกินไปอันนี้อันนี้ถือว่า
อ่าอ่า
ลบหลู่ครูเกินไป
<laughs> นี่คือพี่หอยตอบนะครับ
ครับ
โบ้ครับคุณเดินไปชี้คุณคิดว่าคุณอยู่ตรงไหนคุณเดินไปชี้เลย โอ้โหเป๊ะครับ
เฮ้ย
เป๊ะมาก
เป๊ะครับ
ครับ
จริงอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย